สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Rapeepan Sm นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/4 เลขที่ 33 วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ก็การไปที่ไปถ่ายทำนะคะ ก็ขออนุญาตจาก เจ้าของฟาร์มนะคะ ชื่อฟาร์มสถาพรค่ะ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ ก็ได้ถ่ายวิธีการเลี้ยงหมูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ ที่เจ้าของฟาร์มเก็บไว้ เอาไว้เพาะพันธุ์ต่อไป แล้วก็รอตัวผู้จากฟาร์มอื่นมาทับนะคะ นี่ก็จะเป็น คอกเลี้ยงลูกหมูที่เพิ่งคลอดออกมา จะอยู่ในนี้ประมาณสัก 10 กว่าวันค่ะ แล้วก็จะมีไฟเปิดให้ตลอด เพราะว่าต้องได้รับความอุ่นตลอดนะคะ นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่เหลือไว้ ประมาณ 5 ตัวได้ค่ะ ก็จะมีที่ให้อาหารตรงนั้นเลย แล้วก็จะมีก๊อกน้ำสำหรับหมู ตอนเย็นเขาจะมาทำความสะอาดคอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอกหมูนะคะ ในนี้จะเหลือประมาณ 4-5 ตัวนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีน้ำเปิดให้ตลอดเวลา เพราะว่าอากาศร้อนหมูอาจจะเครียดได้นะคะ อันนี้จะแยกออกมาหลังจากที่โตแล้ว ได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก็จะแยกออกมาไว้ในคอกค่ะ นี่ก็จะเป็นตาชั่งไว้ชั่งกิโลหมูนะคะว่า มีน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆฟาร์มค่ะ ฟาร์มเล็ก ค่ะนี่ก็จะเป็นอาหารของหมูนะคะ เขาเรียกหัวอาหารค่ะ ที่ใช้เลี้ยงหมู หมูที่โตแล้วนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไป อันนี้จะเป็นอาหารของลูกหมูประมาณ 1-2 เดือนค่ะ เพราะว่าตัวมันยังน้อยมันยังกินอาหารเม็ดไม่ได้ อาหารเม็ดใหญ่ไม่ได้ นี่ก็จะเป็น ที่ให้อาหารหมูสำหรับหมูตัวน้อยๆค่ะ เพราะว่าตัวมันเล็กมันก็เลยต้องกินแบบนี้แล้วมันยังไม่สูง แล้วก็ป้องกันการเสียหายของที่ให้อาหารด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของหมูที่โตแล้วนะคะ ที่เอาไปรวมคอกใหญ่แล้ว ก็จะใส่อย่างนี้แล้วก็จะให้อาหารข้างบน แล้วก็จะมีหัว ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการ เลี้ยงหมูนะคะ ในฉบับฟาร์มของสถาพร ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ของการนำเสนอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ